สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลกรมพลศึกษาครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ถ้วยขอนะครับ วันนี้ครับพาทุกท่านมายังสนามศูนย์ฝึกกรมพลศึกษาครับธัญบุรีคลองหกสนามที่สองครับเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ เราชมเกมการแข่งขันครับ คู่ระหว่างทางด้านโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับพบกับโรงเรียนวัดนาวงครับในส่วนของการบรรยายครับมีผมการพลอยู่จุ้ยนะครับรับหน้าที่บรรยายเกมประจำคู่นี้ครับ วัดนาวงวันนี้อยู่ในชุดสีชมพูนะครับชมพูน้ำเงินครับส่วนทางด้านกีฬานครปฐมอยู่ในชุดสี น้ำเงินเหลืองนะครับกสิกรเบิ้ลเข้ากลาง แล้วโอ้โหมายิงเลยครับไปพื้นที่ว่างก่อนจิรายุลองใส่ดูเต็มเต็มโอ้โห โอ้ไม่ได้ครับจิรายุยังไม่เข้ากรอบครับ โอ้ต้องชมแล้วหน่อยจังหวะสวิตช์ไปพื้นที่ว่างตรงนี้กันได้ดีมากครับ มาดูครับจับหนึ่งจังหวะแล้วซัดเต็มๆในบอลหลุดกรอบครับโอ้โหโอกาสนี้ครับของทางวัดนาวงครับน่าเสียดายครับ โอ้โห ดูจากแผนเนี่ยอยู่กัน เส้นกรอบเขตโทษเยอะนะครับแล้ววิ่งโฉบมาลุ้นที่เสาแรกตรงนี้ได้บกเต็มๆโอ้โหยังไม่ได้ครับ เล่นเร็วครับขอกันสั้นๆสปริง ขอดข้ามมาแล้วตักในลายแบบนี้โอ้โหเลือกเสาแรกครับ โอ้โหกลายเป็นว่า น่าจะ วางเข้ามาลุ้นเลยครับวัดนาวงอาครับเปิดมา เสาแรกขึ้นเทคไม่ได้แล้วบอลเคลียร์ทิ้งผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ เป็นครึ่งราวแรกนะครับที่ก็โหบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยครับทางวัดนาวงครับ แต่ว่ายังเอาสกอร์ขึ้นนำจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมไม่ได้ครับจบครึ่งแรกครับยังศูนย์ต่อศูนย์นะครับ บอล คืนมาจิรายุ เปิดตวัดเข้าไปครับเสาไกล และยิงสวนเลยโอ้โหยังไม่ได้ติดบล็อกครับเกิดจังหวะยิงเมื่อสักครู่ของทางณัฐพล ไหลมาใหม่ให้ช่องนี้พลิกได้และเกี่ยวขวาผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษอะไรครับ โอ้เรียกจุดโทษจนได้ครับทางวัดนาวงครับจากทางกันทีเรืองศรีครับ คือจังหวะยิงรอบแรกของทางณัฐพลเนี่ยก็ติดบล็อกไงครับ แล้วบอลมันล้นมาถึงเนี่ยครับไหลมาครับกันทีแล้วโอ้โหก็ไม่มีบอลนะครับผู้ตัดสินก็มองเห็นอยู่แล้วครับก็ให้เป็นจุดโทษครับ อ่าครับ ขยับ และก็ยิงโอ้โหขวามือบนของสปินบูนันนันครับเป็นหนึ่งศูนย์ครับ วัดนาวงขึ้นนำ ก็ไม่คิดอะไรเยอะเลยครับ วิ่งมาแล้วก็โอ้โหความมั่นใจเนี่ยมีเหลือล้นอยู่แล้วครับเลือกไปขวามือมุมบนๆครับ โอ้หลังจากได้ประตูขึ้นนำแล้วกลายเป็นทางฝั่งนครปฐมเนี่ยคือขากว่าแล้วปั่นลูกดีโอ้โห โอ้โหบอลมันโค้งแต่ว่ามันไปโค้งไม่พออะไรครับลูกนี้ครับ นี่ครับ จับแล้ว คืนกลับมาเนี่ยแล้วโอ้โหมีเวลาให้ได้ลองปั่นเลยครับ โอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ ไม่เข้าใจกันแล้วยังตัดได้ครับ สปริง สปริงให้มาแล้วเปิดทีเดียวเลยลูกนี้แล้วบอลไม่ข้ามเส้นครับโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้เดี๋ยวดูครับจังหวะเปิดเมื่อสักครู่ครับของทางวัชรพลครับ เปิดแล้ว ตรงนี้โอ้โหเต็มเต็มครับ โอ้โหปัดแล้วไปโดนคานอีกทีเนี่ย วนหนีครับคืนมา สิทธินนท์ สิทธินนท์ไหลต่อและยัดเลยโอ้โหเสาแรกครับ โอ้ แล้วเบิ้ลโอ้ด้านข้างเอาครับขึ้นมา ดึงจังหวะเปลี่ยนสปีดนิดนึงครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับเป็นสามคะแนนครับของทางโรงเรียนวัดนาวงครับ เอาชนะกีฬาเทศบาลนครนครปฐมไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้ก็เป็นสามคะแนนที่ ประตูชัยเนี่ยมาจากการยิงจุดโทษนะครับ ของทางด้านน้องสปริงบุญอนันต์ครับ